ได้เวลาสายแล้วทุกคน ก็ได้เวลากินข้าวนะคะ ก็กระเซ้าเย้าแหย่กันไป กินไม่กิน กินไม่กิน ยายก็กิน กิน กิน <laughs> ยามเช้าก่อนกินข้าว <laughs> ดูทำหน้า <laughs> ก็วันนี้ก็แกงส้มฉันนะ แกงส้มไอ้เจ้ากะหล่ำดอก แล้วก็ผักกาดหัวนะ ไอ้หัวไชเท้าอะนะ ใส่ถั่วฝักยาว แต่แกงส้มฉันแกงส้มใส่หมูสามชั้นนะ ไม่ได้ใส่ปลาคนเนี้ย ไม่ได้ใส่ปลาร้า ใส่กะปิ แกงส้มวันนี้ แล้วก็ทอดปลาหมอแดดเดียว ปลาสลิดแดดเดียว นี่ ก็ต้องคอยแกะปลาให้มั่ง อะไรให้มั่ง ตักกับข้าวให้มั่ง อะไรมั่ง งั้นนะทุกคน ไม่งั้นก็ยายก็จะตักข้าวเปล่า ก็อะไรอะ กับข้าวก็จะกินน้อยหน่อยไง เพราะว่าคนตะเก่าตะก่อนเนาะ คนโบราณโบราณเนาะ สมัยก่อนเขาก็กินกับตั้งน้อยๆนะ กินข้าวเยอะๆไง ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวนี้เราก็อยากให้เขากินกับข้าวเยอะๆ ก็ต้องคอยดูแลบ้างไง ไอ้ความเคยชินนะเนาะ เขาก็เคยแบบนั้น ฝืนบ้างได้บ้างกันเล็กน้อยเนี่ย คอยตักให้ ไอ้หัวไชเท้าฉันก็เคี่ยวจนเละ นิ่มๆ แล้วก็แกะเนื้อปลาใส่ให้มั่งอะไรมั่ง ก็ต้องคอยดูแลใกล้ชิดเนี่ย กินข้าวอ่ะ ถ้าปล่อยให้เขานั่งกินคนเดียว ตักมาวางวางไว้ให้ใช่ไหม เขาก็กินคำสองคำ เขาก็ไม่กินละ ใช่ไหม อิ่ม อะไรเงี้ย นี่ก็คอยดูไง คอยแซะ พูดง่ายๆ คนแก่เขาก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะทุกคนเนาะ ไม่ค่อยหิว แล้วก็กินอะไรก็อย่างว่าเนี่ย ไม่ค่อยอร่อยแล้ว คนแก่ปากคอก็ไม่มีรสชาติ ต่อให้เราทำอร่อยขนาดไหนวะ <laughs> ก็จะกินได้น้อยไง เราก็ต้องมาคอยให้กำลังใจเขามั่ง ปะเลาะกันมั่ง หลอกกันมั่ง อะไรประมาณเนี้ยทุกคน เห็นไหม นั่น นี่นะ ก็แกงส้มฉันก็รสไม่จัดไง ชูรสฉันก็ไม่ใส่เนาะ อะไรที่มันหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงอะ ไอ้พวกผงชูรสเนี่ยเนาะ บางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรเนาะ ฉันก็ไม่ใส่ แกงส้มฉันใส่กะปิหน่อย น้ำปลาหน่อยแค่นั้นนะทุกคน เดี๋ยวน้ำมะขามเปียก ไม่ได้เน้นความอร่อยมากมายนะ ฉันเน้นเพื่อสุขภาพเนาะ ที่ยายจะได้กินได้ ที่แบบว่ามันจะได้ส่งผลที่มีแบบอะไรอะ เหมือนคล้ายๆว่ามีอันตรายน้อยหน่อยใช่ไหมทุกคน ไม่ถึงขั้นอันตรายแต่แบบว่า <laughs> ใช่ไหม แต่เปรี้ยวเค็มเกินไปมันก็อะไรอะ รสจัดเกินไปเนาะ มันก็แสลงพวกไตพวกอะไรประมาณนั้นน่ะ เราก็พยายามใช่ไหม ให้มันซอฟต์ๆลงหน่อย ไม่ต้องให้มันอร่อยมากหรอก แต่ให้มันค่อนข้างที่แบบว่า มีโทษน้อยหน่อยก็แล้วกันใช่ไหมทุกคน อร่อยมากแต่ว่ามันมีโทษก็ร่างกายแล้วคนแก่ใช่ไหมแล้ว อายุเยอะแล้วว่าไตเตยอะไรก็เสื่อมแล้วอะเสื่อมตามธรรมชาติแล้วถ้าเราไม่ดูแล เราปล่อยปละละเลย ให้กินอาหารรสจัดมันก็จะพากันเสื่อมวัยไปใหญ่ไงทุกคนเหมือนก็เราก็ทนุถนอมหน่อยเนาะทนุถนอมเครื่องจักรกลหน่อย <laughs> ทนุถนอมพลังภายในของยายดอกไม้หน่อยทุกคนเนี่ย นี่ก็คอยดูแลอย่างนี้แล้วค่ะ เวลากินเนี่ยกินไปพูดไปคุยไปฉันก็คอยนั่งแพมแพมแพมให้ยายฟังนะต้องกินอย่างนั้นต้องอย่างงี้ เขาก็รำคาญฉันเปล่าก็ไม่รู้ แต่วันไหนถ้าเอาอ้าวตักวางไว้ให้กินเอง ใช่ไหม ก็จะกินข้าวไม่ค่อยได้แก เหลือเยอะ นี่ฉันก็พยายามถ้าบอกพอฉันก็ต้องอ้าอีกหน่อยอะไรเงี้ยพยายามเนี่ยแกะเนื้อปลาโรยไปให้ ปลาหมอทอดเนาะปลาหมอแดดเดียวเนื้อมันก็นิ่มๆทุกคน ไม่แข็งนะ ปลาหมอมันก็ก้างเยอะ เราก็ต้องคอยดูแลหน่อย คอยบี้คอยทำให้หน่อยใช่ไหมแต่ยายฉันกินปลาเก่งนะไม่ต้องกลัวก้างนะ นี่ น้ำถ้ามีไว้พร้อม วันนี้ก็อากาศหนาวหน่อยนะทุกคนตอนเช้าอากาศเย็นๆนิดนึงก็ไม่ถึงกับมากยังห่มผ้าอยู่เลยเห็นไหม นี่จะพอนะ ฉันยังไม่ยอมให้พอ ให้กินต่อได้หน่อยก็พยายามไม่ถึงกับบังคับอะไรจนมากมายนะทุกคนก็พยายามที่จะแบบโน้มน้าวให้กินได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะทุกคนเนาะ ก็จะได้มีเรี่ยวแรงกำลังแต่เช้านี้เขากินเอนชัวไปแล้วนะ1แก้วกินอาหารเสริมไปแล้ว1แก้วเช้ามานะ แล้วข้าวเช้านี่ก็จะประมาณ9 โมงกว่าเกือบ10 โมงบางทีนะ9 โมงครึ่งอย่างไว้ก็9 โมงครึ่งเก่าให้กินกันละ จ้ะแล้วก็จะขนมก็จะกินบ้างแล้วก็ช่วงประมาณบ่าย 2นะบ่าย 2ฉันก็จะให้กิน อาหารเสริมอีกแก้วนึงเอนชัวนะ กับขนมนมเนยก็ว่ากันไปว่าจะมีอะไรกินมั่งอยากกินอะไรบ้างช่วงเวลาเนี้ยนะ แล้วก็ตอนเย็นก็5 โมง 5 โมงครึ่งกินมื้อเย็นอีกรอบหนึ่งก็จะกิน2มื้อค่ะ ข้าวนะคะ อาหารเสริมก็2มื้อ ข้าวก็2มื้อ ดูเคี้ยวหนาอร่อยไหมเล่า ก็แกงส้มก็ต้องเคี่ยวเละๆอ่ะทุกคน หัวไชเท้ากระหล่ำดอกฉันก็เคี่ยวให้เละๆเนาะ บางคนก็ไม่ชอบเละใช่ไหมแต่เนี่ยคนแก่จะกินได้ไม่ได้ก็ตรงนี้ทุกคน ถ้าเคี่ยวไม่เละเขาก็กินไม่ได้มันก็แข็งไงก็ขึ้นอยู่ที่เราทำให้เขากินด้วยเนาะ นี่แหละจ้ะ เห็นไหมคะโอ้โห